สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางและท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านนะครับผมนายเพิกเลิศวังพงศ์ครับ ประธานบอร์ดการยางแห่งประเทศไทย นะครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรื่องโฉนดไม้ยางนะครับตอนนี้มีการ kick off ไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับธกสกับการยางเนี่ยได้จับมือแล้วก็มีการแจกโฉนดไปแล้วในชุดแรกก็เป็นของจังหวัดระยองนะที่จังหวัดระยองได้ไปแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของดำเนินการทั่วประเทศออกเป็นเงื่อนไขระเบียบปฏิบัติที่ชัดเจนขึ้นนะครับคู่มือปฏิบัติกำลังออก นะครับถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะ kick off kick off ไปแล้วแต่ว่าจะเริ่มสามารถที่จะดำเนินการได้ทั้งประเทศอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่เราทำถามว่าเราจำเป็นไหมที่ต้องทำโฉนดก็ยังมีบางคนอีกที่ชอบพูดว่า เอาโฉนดมาให้กู้เป็นหนี้ต้องจะมาเก็บภาษีคือคุณคุณคิดสิ่งดีๆบ้างก็ได้นะครับเพราะผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ผมยืนยันว่าผมเป็นเกษตรกร เราไม่ได้มาขูดเลือดขูดเนื้อกันเองหรอกครับการที่มีโฉนดไม้ยางถามว่าดีอย่างไรก็ดีสิครับแทนที่คุณจะมีโฉนดที่ดินอย่างเดียวตอนนี้มันแยกที่ดินออกจากไม้นะครับคุณจำนองโฉนดก็โฉนดใบหนึ่งคุณจำนองไม้ก็ไม้ใบหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครไปบังคับให้คุณเอาไม้ไปจำนองเขาให้โฉนดต้นไม้คุณไปเพราะนั้นเนี่ยคนที่ปากไม่ค่อยดีนะครับผมก็ฝากไว้เลยว่าคุณช่วยทำความเข้าใจใหม่ซะด้วย รัฐบาลเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลไอ้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนผมก็มาเป็นตัวแทนของท่านที่รัฐมนตรีธรรมนัสเขาให้โอกาสว่าไหนๆคุณเป็นตัวแทนชาวสวนยางคุณก็มานั่งบริหารเองเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยคุณก็ ต้องรอดูเขาบ้างนะครับอย่าไปคิดว่าจะเป็นเหมือนที่ผ่านๆมาทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับคนดีเขาก็มีคนที่ตั้งใจทำเขาก็มีเพราะฉะนั้นโฉนดไม้ยางเนี่ย คนที่ได้ไปเนี่ย คุณจะ เอาไปกอดไว้เฉยๆก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่ถ้าวันหนึ่งคุณเดือดร้อน คุณอยากจะเอาโฉนดเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้กับแบงก์เขาก็ยินดีที่จะรับนั่นเป็นช่องทางคุณวันไหนคุณลำบากคุณจะรู้ว่าไอการมีทรัพย์สินที่มันสามารถจำนองในระบบได้เนี่ยคือทางออกที่ดีที่สุด นะครับไม่ใช่ถึงเวลาคุณเดือดร้อนอะไรคุณก็ไม่มีคุณต้องไปกู้หมวกกันน็อกเหรออย่างเงี้ยคุณชอบแต่ นะครับเพราะนั้นไอ้พวกที่ปากไม่ดีชอบพูดแต่ผมบอกเลยนะผมเป็นไม่เหมือนคนอื่นนะคุณมาพูดส่งเดชผมก็ด่าคุณกลับได้เหมือนกันนะอันนี้พูดชัดเจนแล้วก็ตำแหน่งผมเนี่ยผมบอกเลยมีคนหลายคนบอกว่าเอ้าทำไมผมเป็นขนาดนี้แล้วผมไม่รู้จักสำรวมอะไรบ้างคือผมเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วๆไปนะครับผมไม่ใช่นักการเมืองที่ต้องไปหาเสียงสิ่งที่ผมมาทำวันนี้ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมมาในฐานะเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจากอาชีพเกษตรนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งอะไรไม่ดีที่มันบั่นทอนน่ะที่คุณพยายามที่จะมายั่วยุมาพูดอะไรไม่ดีเนี่ย นั่นเป็นวิธีการคิดของคุณ ถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยคิดว่าคุณคิดแล้วมันสบายใจคุณก็คิดไป แต่อย่าลืมว่ามีคนที่เขาต้องการสิ่งที่เรากำลังจะทำร่วมกันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ คนพวกนี้เขามากกว่าคุณอีกกับคนที่คิดไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเสียเวลาพูดถึงคนไม่ดีเนี่ยก็แค่อยากจะปรามปรามลงไปบ้างว่า คุณไม่อยากได้ก็เรื่องของคุณนะครับ คุณไม่ต้องไปนั่นหรอกวันไหนคุณมีอำนาจคุณอยากทำอะไรคุณก็ไปทำวันนี้ผมมีอำนาจใช่ไหมครับ ผมก็ใช้อำนาจไปในทางที่ถูกที่ควรกับของคนส่วนใหญ่นะครับ จะมีใครไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าผมทำตัวไม่ถูกผิดกฎหมาย คุณก็ไปดำเนินคดีผมนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมยืนยันว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแน่นอน ถ้าเกิดทุกคนคิดเหมือนกันนะครับ เหมือนในอดีตที่ผ่านมาทำเหมือนกัน มันก็เป็นอย่างที่ผ่านมาแหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณยังคิดไม่ถึง คุณอาจจะมองไม่ถึงไม่ได้ว่าผมฉลาดกว่าคุณนะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีความคิดและผมมีโอกาสได้ทำผมก็ได้ทำในสิ่งที่ผมคิดนะครับ สิ่งที่ผมคิดก็คือผมก็ต้องรู้ดีในสิ่งที่ผมคิด ผมต้องเข้าใจนะครับ เพราะนั้นไว้วางใจกันบ้างนะครับ ผมเนี่ยมีตัวตนนายเพิกร่มลงพงศ์นะครับ คุณเจอที่ไหน ถ้าเกิดผมไปทำระยำตำบอลอะไรที่ไม่ดี คุณเจอหน้าที่ไหน คุณเอาขี้มาเฟี้ยงได้เลยนะ ผมไม่ฟ้องคุณด้วย แต่ถ้าเกิดผมทำดี คุณก็เงียบๆไปก็แค่นั้นนะครับ อันนี้ผมมีอารมณ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมมองในโซเชียลมีหลายคน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้มาจากไหน หน้าตาก็ เป็นพวกอวตารว่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนยางที่ดีๆนะครับ เราร่วมมือกัน ทำอะไรดีๆร่วมกันนะครับ อนาคตดีๆรออยู่แล้ว ราคายางเนี่ยมันจะถูกจะแพงอยู่ที่พวกเราเนี่ยนะครับ เป็นคนกำหนด และที่สำคัญก็คือต่อให้ยางมันสูงขึ้นในวันที่คุณไม่มียาง คุณก็ควรจะแสดงความดีใจกับคนที่เขามี ไม่ใช่พอคุณไม่มีคุณไม่ได้ คุณก็โวยวาย อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ มีใครรู้บ้างว่ายางจะขึ้น ไม่มีใครรู้หรอกครับ มีใครรู้บ้างว่ายางลงก็ไม่รู้ครับ เพราะนั้นทุกคนก็ต้องรับความเสี่ยงเอา ถ้าคุณมีอาชีพทำสวนยางเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่คุณควรจะขาย เมื่อไหร่คุณควรจะเก็บ ใช่ไหมครับ ไม่มีใครไปมัดมือมัดเท้าคุณ ไม่มีใครไปบล็อกความคิดคุณนะครับ อยู่ที่คุณทั้งหมด คุณตัดสินใจเองนะครับ ว่าคุณจะขายเมื่อไหร่นะครับ คุณจะเก็บเมื่อไหร่นะครับ ไอ้เดือดร้อนเรื่องลำบากทุกคนก็มีภาระเดือดร้อนลำบากเหมือนกันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ครับว่าสิ่งดีๆเนี่ยคิดบ้างนะครับ เรามาทำสิ่งดีร่วมกันนะครับ หมดภายในยุคนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆได้กำเนิดขึ้นแน่นอนครับ